เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy M56 บางเฉียบเพียงแค่ 7.2 มิลลิเมตร หน้าจอ Super AMOLED Plus ชาร์จเร็ว 45 วัตต์ เริ่มต้นไม่ถึงหมื่นบาทเลย ทำให้รุ่นนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ มาพูดถึงการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นนะครับ อย่าง Samsung Galaxy M56 มีการเปิดตัวที่ประเทศอินเดียนะครับ และวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นฐานะสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นที่บางเฉียบเพียงแค่ 7.2 มิลลิเมตร ซึ่งบางที่สุดในซีรีส์ M นะครับ และยังเบาด้วยเพียงแค่ 180 กรัมเท่านั้นนะครับ แม้จะใส่แบตเตอรี่ความจุสูงสุดที่ 5,000 มิลลิแอมป์แถมสเปคเนี่ยยังที่มีความน่าสนใจด้วยนะครับ Samsung Galaxy M56 มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED Plus ขนาด 6.74 นิ้วให้ความละเอียด Full HD Plus พร้อมกับค่า refresh rate 120 Hz บางเพียงแค่ 3.6 ขออภัย 36% นะครับ และความสว่างมากขึ้น 33% เมื่อเทียบเข้ากับรุ่นก่อนคือ M55 ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos 1480 นะครับ ขนาด 4 นาโนเมตรนะ พร้อมกับ CPU AMD นะครับสถาปัตยกรรม RDNA 2 นะครับ แล้วก็ CPU Cortex A78 นะครับ /A55 คู่กับ RAM LPDDR5X 8 GB นะครับ โดยความจำนะครับภายใน UFS 3.1 ขนาด 128 GB แม้จะไม่เร็วเท่า A56 ที่ใช้เป็น Exynos 1580 แต่รุ่นนี้เนี่ยก็เพิ่มแผ่น Vapor Chamber นะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นมาถึง 33% เพื่อการระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย กล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลพร้อมกับ OS กันสั่นครับ วิดีโอ 4K 30 fps ด้วย แล้วก็จะมี 10 บิต HDR ในตัวนะครับ แล้วก็มี Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลมาพร้อมกับ Galaxy AI นะครับรูปวัตถุภาพต่างๆ ได้ด้วยนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยมีวางขายในต่างประเทศนะครับ 2 สีก็คือ Light Green แล้วก็สีดำ Black นะครับ ในราคา 25,000 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 9,700 บาท นอกนี้นะ Samsung ยังมีการการันตีอัปเดตนะครับ ยาวนานถึงปี 2030 ครอบคลุมถึง 6 เวอร์ชันของ Android ภายความปลอดภัยถึง 6 ปีด้วย เรียกได้ว่าให้ใช้งานกันยาวๆกันไปเลยนะครับ รุ่นนี้ถ้าเข้าในไทยก็มีความน่าสนใจมากเลย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย